สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยเลขมงคล ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนพฤษภาคม 2566 ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่นะคะก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง เป็นดวงใครก็ไม่รู้ อย่าเอาการดูดวงทั้งหมด นะคะไปตัดสินใจว่าเป็นของเราดูเป็นแนวทางเนาะแล้วไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกัน ราศีสิงห์ใบแรกของคุณ1เหรียญนะคะ โยกะ Wheel of Fortune ด้วยนะ คุณมีโชคนะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทางการเงินทางการลงทุน ดวงชะตาเริ่มปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ถ้าอะไรที่คุณย่ำแย่มา มันจะต้องหมุนเวียน มันต้องเปลี่ยนแล้วเพราะไพ่ นะคะ Wheel of Fortune คือไพ่พลังงานดาวพฤหัส ไพ่กรรมจักร หรือไพ่นะคะ โชคชะตาวาสนาพรหมลิขิต ตรงนี้ฐานบุญคุณนะคะ จะมาเกื้อหนุนคุณแล้ว ถ้าพูดถึงความรัก ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ มันก็ต้องจบไปนะคะ อันนี้หมอพูดก่อนนะ แต่ถ้ามันใช่แล้ว นะคะ มันจะหมุนเวียนกลับมาเพื่อนๆนะคะ ให้ได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาได้เริ่มต้นใหม่ราคาที่มั่นคงกว่าเดิม นะตรงนี้ด้วยนะ มาดูกันบ้าง ชาวราศีสิงห์คุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้หรือเปล่านะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณยังคงคิดถึงยังเฝ้ารอร้อยเขาตื่นรู้ร้อยเขา นะคะ คุณรักเขาอะนะที่ผ่านมาเนาะแต่หมอบอกเลยนะ9เหรียญตรงนี้ขึ้นมา มันหมายถึงคุณนะคะ เริ่มมองเห็นตัวเราแล้วว่าเราก็มีค่าเพื่อนๆ1เหรียญ1ถ้วย เริ่มต้นใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่ได้จำเป็นต้องไปคบไปคุยกับคนใหม่ก็ได้คือ เริ่มต้นกลับมามองเรานะคะ อะไรที่เราเคยเจ็บปวด อะไรที่เรารอใครสักคนที่เขาก็ไม่มาหรือเขาไม่เคยเห็นนะคะ เห็นคุณเห็นค่าเรา คุณจะเริ่มรู้สึกว่านะคะ ทำไมเราไม่มองออกไปข้างนอก มองไปวันข้างหน้าอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ ตรงนี้คุณจะตอบโจทย์คุณเพื่อนๆลองคิดดูนะคะ บางคนมันอาจจะหมดแล้ววิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง จบพอสักทีได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ถ้าใครรักเราเขาจะกลับมาเอง แล้วต้องดีด้วยต้องชัดเจนด้วย แต่ถ้าไม่กลับมาคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูกันนะคะ บางคนอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มังกรลัคนามังกร แล้วก็ ราศีตุลลัคนาตุลมีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยนะ ถ้าโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่อายุที่แตกต่างคุณก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญ เป็นคนที่เข้าหาคุณในทางสายเพื่อนสายงาน หรือบางคนอาจจะได้พูดได้คุยกับคนเดิมๆนะคะ คนที่คุณเคยผ่านหูผ่านตาเคยคุยกันเมื่อก่อนก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีคนเก่าๆนะคะ ตรงนี้ได้กลับมาพูดกลับมาคุยตกตำแหน่งความคิดของเขา มีคนบางคนเขานึกถึงคุณนะคะรอให้เขาตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างก่อนนะ ตรงนี้ มาดูกันที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง ราศีสิงห์คุณอาจจะเจอคนที่เขารักแต่ตัวเองหรือกักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ตรงนี้9ดาบ ขออภัยค่ะ10ดาบ ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยเนาะเรารู้สึกเจ็บปวดนะคะ และเสียใจมากเลย9ดาบ toxic มากๆนะคะ คิดถึงและเครียดนะคะ อยู่กับคนคนนี้นะคะ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เรานอนร้องไห้นะคะ ทุกวันทุกคืนนะคะ ตรงนี้เนาะเราอยากได้อะไรที่มันเคลียร์และชัดเจน คิงถือถ้วยราชาถือถ้วยผู้นี้นะคะ เป็นคนที่รักและซื่อสัตย์จริงใจต่อความรักของคุณมากๆเลยนะ5ถ้วย เราเศร้าจริงๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ถ้าคุณบอกว่าเราไม่ได้เศร้าแล้วนะ แปลว่าไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะเขาอาจจะคิดถึงและนึกถึงเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะเพื่อนๆหมอบอกก่อนนะ ถ้าใครรอใคร มาเกินนะคะ4เดือนแล้ว9เดือนแล้วหรือ10เดือนไปแล้ว นะคะ ไพ่ keyword ใบนี้ก็คือการมองถ้วยที่ตั้งอยู่คำว่ามองถ้วยที่ตั้งอยู่หมายถึงว่า มองถึงโอกาสใหม่ๆของเราหันหน้ามารักตัวเอง เห็นคุณเห็นค่าของเรา ลองคิดดูสิถ้าเราทุกข์ทรมานใจรักเขามากมายขนาดนี้ นะคะ ถ้าเขารักเราเขาก็คงคิดถึงแบบที่เราคิดถึงเขานี่แหละ แต่ถ้าเขาเฉยแล้วเงียบหรือเขาไปมีคนใหม่ เราก็ต้องมองแล้วว่าอนาคตเรานะคะ ต้องมูฟจากตรงนี้แล้วล่ะ10ถ้วยบางคนอาจจะเคยคบกันเป็นแฟนพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้7ดาบเป็นสภาวะที่เขาทำอะไรลับหลังเราไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่ได้จริงใจกับเรา นะคะ8ไม้เท้านะคะ คือการสื่อสารเนาะบางคนก็เงียบนิ่งไปและห่างเราไปนะเพื่อนๆตรงนี้เนาะเมื่อก่อนเคยคุยกันทุกวันตอนนี้ก็เริ่มนิ่งใส่เราเงียบใส่คุยน้อยลง หรือบางคนนะคะในถือถ้วยความรักอาจจะเป็นความรักที่อาจจะอยู่ไกลกันห่างไกลกันได้ด้วย เขาเปลี่ยนไปนะคะ บางคนอาจจะคิดหรือเขาไปเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะ ไฮโลแฟนพฤษภลัคนาพฤษภ คุณอยากได้ความรักที่มีเมตตาและศีลเสมอเรานะคะ เพื่อนๆตรงนี้ที่ผ่านมามันเหนื่อยนะคะ มันช่างเสียใจ บางคนไปเจอคนที่มีเจ้าของ คุณก็พยายามที่จะตัดใจนะคะ หรือบางท่านเขาห่างเราไป แต่เรายังเศร้าและคิดถึง บางคนไปเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆแล้วนะคะ เพื่อนๆเข้ามา อาจจะเป็นเขาก็ได้ มาดูกันนะคะ คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุยปัจจุบัน หรือคนที่เป็นประเด็นนี่แหละ เขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ ที่เขาเงียบไปนี่แหละ หรือไม่ก็ถ้าเขาไปได้ไปคุยกับคนใหม่ไปได้ดีมีสุขไหมอะไรประมาณนั้นเนาะ ใบแรกเลย6ไม้เท้า6ดาบเนาะ7ถ้วย คิงเหรียญ หนึ่งดาบ เจ็ดไม้เท้านะคะ บางคนมีกำแพงต่อกันเริ่มนิ่งเริ่มเงียบ หรือไม่ก็ถูกบล็อกหรือเปล่านะคะ ไพ่ The World นะคะ หรือไพ่โลกไพ่จักรวาล บางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ แต่ถ้าไพ่นี้ขึ้นมาส่วนใหญ่จะเป็นต่างประเทศนะ อยู่ห่างไกล 5เหรียญ มันมีความรู้สึกโดดเดี่ยว มันไม่มีความรู้สึกไม่เติมเต็ม นะคะ High Priestess 5ไม้เท้า แล้วก็5ถ้วย คืออย่างนี้นะคะ เอาทีละประเด็นก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ คนที่เป็นแฟนกันคบกันมาแล้ว หรือเป็นครอบครัวนะคะ อันนี้อยู่ในหมวดเดียวกันเนาะ บางคนเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะคะ เพื่อนๆ มันไม่เติมเต็ม เขาอาจจะไปคบไปคุยกับคนใกล้ตัวคนใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ แต่แม่หมอว่าเขาน่าจะไปไม่รอดหรอกนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย วันหนึ่งเขาจะคิดถึงคุณเห็นไหมคะ 5ถ้วยที่มากขึ้นก่อนหน้านี้ คิดถึงแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เพราะว่า5เหรียญขึ้นมา มันเป็นอารมณ์ที่รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวถ้าความรักมันอยู่ไกลกัน มันเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามั่นคงแต่บางคนเขาจิตใจอ่อนไหวยังไงนะคะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจ ทัศนคติบางสิ่งบางอย่างมันไม่ตรงกันเลยเพื่อนๆคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> แล้วมีคนที่รู้สึกเหงาจังโดดเดี่ยวจังเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆนะให้มาเติมเต็มกับตัวเอง แต่ไม่มีใครมาเติมเต็มเราได้หมดทุกคนทุกอย่างหรอกค่ะตรงนี้เราต้องทำใจเป็นการมูฟออกมานะคะ เป็นการมองหาว่าเราต้องการอะไรค้นหาตัวเองนะคะ ถ้าคนที่มีประเด็นเรื่องการขัดแย้งนะ บางคนความรักอยู่ไกลกันได้ด้วยนะคะ บางคนเขาไปคุยกับคนใหม่ๆแล้วนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ แต่แม่หมอว่าเขาน่าจะไม่โอเคนะคะ ไพ่มันยังนึกถึงคุณมันไม่เติมเต็มอ่ะมันขาดนะคะ แต่ถ้ากรณีคนโสดหมอบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามา1เหรียญนะคะ ตรงนี้นะ คะ เป็นการเดินหน้ากับคุณ แต่เป็นความรักที่มั่นคงนะ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะมองถึงอนาคตเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ มีอะไรที่มันครบมันพร้อมก่อนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ นะคะ The Emperor นะคะ เป็นความรักที่อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่เติบโตทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะ หรือไม่ก็ต่างประเทศต่างชาติได้ด้วยนะ ความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะ หนึ่งดาบคือความรู้สึกว่ามันเขาก็ชัดเจนอะแต่ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะอาจจะเคยเศร้าเคยเสียใจนะคะ มาก่อนนะคะ เป็นคนค่อนข้างมีกำแพงนะคะ หรือเกี่ยวกับคุณก็ได้นะคะ มาดูกันคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยหรือคนที่เป็นประเด็น เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับสิงห์บ้างนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ไพ่โลก ไพ่จักรวาลนะคะ ไพ่ดาวเสาร์นะคะ ไพ่ The World นะคะ ไพ่ความหมายนี้มันหมายถึงว่า ความรักของคุณเพื่อนๆนะคะ ไม่มีใครเติมเต็มเขาได้ดีเท่าคุณอีกแล้วนะคะ เมื่อเขาไปเจอโลกใบใหม่หรือการเรียนรู้ที่ไม่มีคุณ วันนั้นเขาจะคิดได้นะคะ ตรงนี้นะ แม่หมออ่านตามไพ่นะ แต่คงไม่ตรงกับทุกคนนะ แล้วก็ The Temperance ธนูลัคนาธนู ความรักนี้นะคะ มีคนที่ยังมีเยื่อใยที่ตัดไม่ขาดหรือเป็นพลังงานของ บางคนปรับนะคะ ต้องปรับต้องจูนบางสิ่งบางอย่าง ขออ่านไพ่รวดเดียวแล้วกันทีเนี้ย9ดาบนะคะ Hierophant ขออภัยค่ะ High Priestess นะ8ดาบ นะคะ The Devil มังกรลัคนามังกรเนาะอ่านไพ่ให้หมดแล้วอ่าน เด็กถือถ้วยนะคะ Knight ถือเหรียญ3ถ้วย แล้วก็นะคะ Chariot กรกฎลัคนากรกฎ The Lover Knight ถือถ้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ตรงนี้ มาดูกันคนที่มีประเด็นก่อนนะ คนที่มีประเด็นคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันหรือเปล่า บางคนมีความรัก นะคะ ต่างถิ่นต่างชาติแดนไกล บางคนต่างอายุกันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกมีปัญหานะคะ เหมือนคนที่มันขาดแล้วมันไม่เติมเต็มนะคะ มันมีโอกาสได้ไปคุยกับคนใหม่แล้ว มันก็ไม่ใช่สำหรับเขาแม่หมอว่าเขานึกถึงคุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ นึกถึงความสุข นึกถึงเราเคยมีกันและกัน นึกถึงวันเก่า นึกถึงวันวานะเพื่อนๆยังตัดไม่ขาดนะคะ บางท่านนะเขานึกถึงคุณอยู่ นะแต่อาจจะมีความนะคะ ตรงนี้มันเหมือนตัดไม่ขาดอะมันเป็นพลังงาน นะคะ มีโอกาสก็อยากกลับมาคืนดี อยากมาง้อนะคะ ใจลึกๆนะคะ ตรงนี้แต่ มันมีคนที่รู้สึกว่านิ่งเงียบนะคะ รอโอกาสรอจังหวะบางสิ่งบางอย่าง นะคะเขาก็เครียดนะไพ่เก้าดาบขึ้นมาคิดถึงคุณแต่ ทำไมไปเป็นไพ่ที่รู้สึกว่ามีอีโก้หรือนิ่งหรือบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้ take action แต่กรณีบางคนคนโสดอะดวงมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณมีเสน่ห์แล้วมีคนคุยคนคบหลายคนหรือเปล่านะแต่คุณอาจจะไม่มีก็ได้แต่เขาคิดไปเอง ในความสัมพันธ์มันมีคนที่อยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะคะ ตรงนี้ นะคะ มีความชัดเจนนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณนะ บางคนอาจจะเป็น เจอความรักที่อยู่ทางไกลก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่อยากจะพบอยากจะเจออยากจะเดินทางมาหา แต่มันมีความรู้สึกว่ามันไม่แน่นอนในความสัมพันธ์หรือเปล่า มีใครที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะไหมนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่บางคนนะคะหมอคิดเลยว่าเขานึกถึงคุณเป็นคนเดิมๆคนเก่าๆตกตำแหน่งความคิดตรงนี้ นะคะ มาดูกันนะ มาดู action กันบ้างว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง นะคะ ในเดือนพฤษภาไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมีลงคลิปนะคะ ใบแรกเลย Wheel of Fortune ขึ้นมา กงล้อแห่งโชคชะตานะคะกรรมจักรนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ6เหรียญนะคะ Six of Pentacles นะ ความรักความสัมพันธ์มีคนที่อยากเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน6เหรียญ6ถ้วย อย่างที่หมอพูดนะคะเห็นไหม คุณคงเคยให้เขามาเยอะแล้วนะคะไม่มีใครดีที่สุดเท่าชาวราศีสิงห์ให้ใจให้ความรักให้สิ่งดีๆต่างๆหมอว่าถ้าเขาไปเจอใครล่ะคะเขาไปเรียนรู้ในโลกใบใหม่ที่ไม่มีคุณเขาจะตื่นรู้ นะคะแต่คุณอาจจะตื่นก่อนก็ได้ <laughs> คือรักตัวเองอยู่กับตัวเองพยายามมองเห็นคุณเห็นค่า เชื่อไหมคะ ทำไมเวลาเราทำความดีคิดถึงเขาเขาไม่มาพอเราปล่อยเราวางเราเริ่มต้นกับตัวเอง อยู่กับตัวเองให้ได้มองอนาคตไปข้างหน้าโฟกัสในสิ่งที่เราต้องทำนะคะเขาก็วนกลับมานะตรงนี้เนาะ <coughs> นะมี6ถ้วย นะคะ The Lover แต่ตอนนั้นคุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแล้วด้วยนะคะ10เหรียญ King เหรียญ1เหรียญนะคะ Hierophant Queen เหรียญ King เหรียญไพ่ออกมาคู่กันเนาะ The Empress นะคะ The Empress Justice นะคะ ไพ่ใต้สำรับเห็นไหมคะ The Fool ตัวคุณปลดปล่อยละ เป็นอิสระแล้วพร้อมที่จะเผชิญโลกใบใหม่พร้อมที่จะเดินหน้าไปพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะตรงนี้เนาะ ไพ่ keyword ตรงนี้ ชาวราศีสิงห์นะคะคนโสดก่อนนะคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบใครสักคนที่เป็น คนที่รู้สึกว่ามองตาก็เข้าใจ King กับ Queen ถือเหรียญเจอกันแล้วมันเหมือนว่าเราเข้ากันด้วยธาตุนะคะ คบกันแล้วเหมือนตะลุ่งเหมือนมีแต่ความร่ำรวยเพื่อนๆนะคะคุณจะสร้างอนาคตไปกับคนนี้ความรักมันจะค่อยเป็นค่อยๆไปแล้วเติบโตเพราะว่าเรามองว่าเอ้ยเราคบกันแล้วเราก็มองเป้าหมายเดียวกันมีเงินมีงานมีอะไรเราจะพูดคุยกันภาษาเดียวกัน กับคนคนนี้นะคะเจอกันแล้ว นะคะมีแต่ความร่ำรวยและมั่นคงแต่ว่าความรักมันอาจจะพัฒนาช้านิดนึงเพราะว่าเหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่เรื่องเงินทองนะคะเอาง่ายๆเลยสร้างอนาคตก่อนนะคะมีก่อนแต่ว่าเราก็คุยกันทุกวันสม่ำเสมอนะคะความรักเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ สำหรับคนโสดนะคะตรงนี้นะคุณอยากได้ความรักที่ เข้าใจและมั่นคงแล้วก็ความรักคือให้และได้รับอะมันเหมือนเราเลือกพิเศษเราเลือกเยอะช่วงนี้เพราะเราเจ็บมาเยอะนะคะมากกว่านะคะตรงนี้นะ The Empress นะคะแน่นอนแหละอันนี้มันหมอบอกก่อนนะไม่ได้หมายถึง ไพ่อะมันดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะบางคนบอกเราเป็นเพศที่3ดูได้ไหมก็ดูได้แต่เพียงแต่ไม่ได้มาพิมพ์ตลอดนะคะก็เคยบอกอยู่นะคะ คุณจะเจอคนที่พร้อมดูแลเราเหมือนคุณแม่เหมือนคุณพ่อดูแลลูกๆเลยรักและซื่อสัตย์ตรงนี้นะคะมาแล้วเนาะตรงนี้เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน นะคะให้ได้มาเจอกันเป็นความรักที่ถูกต้อง และเข้าใจนะคะรักและเมตตานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคัดกรองให้เรา แต่ทีนี้สำหรับบางคน คุณมีเสน่ห์แล้วล่ะ คนใหม่ก็เข้ามา คนเก่าก็วนเวียนนะคะ ทีนี้ มันกลายเป็นว่าคุณต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจ จัสติสเห็นไหมคะ มันขึ้นมาตรงนี้ด้วย นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ มีเรื่องต้องตัดสินใจ มีเรื่องต้องคิดและทบทวนนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรีบร้อนนะเนาะ เพราะว่าเราอยากได้อะไรที่มันชัดเจน อยากได้ที่มันเคลียร์ที่สุดอะ นะคะ การเงินการทองมั่นคงมากนะคะ มีโอกาสมีโชคด้วย ราศีสิงห์ หมอข้อไพ่นะคะ ดูเลขมงคลให้คุณบ้าง อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ คำว่ามีโชคอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมายถึงว่ามันมีกันทุกคนนะคะ ตรงนี้เนาะ โชคที่ดีที่สุดคือการงานการเงินที่มั่นคง มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำงานทำธุรกิจช่วงนี้ก็บูมนั่นแหละค่ะ อันนี้ที่มั่นคง นะคะ ขอดูเลขมงคลนะคะ 4นะคะ The Empress 6ดาบ The Sun นะคะ ไพ่ตัวนี้เนาะรถใหม่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเลข4ด้วยเนาะ คุณชอบสีกับอะไรนะคะ ถ้าคุณไปซื้อนะคะ เพื่อนๆลอตเตอรี่อย่างเงี้ย ดูกับผู้หญิงที่ค่อนข้างผิวผ่องๆนะคะ อวบๆหน่อย หน้าตาดูดีนะคะ ก็คือดูดีหมดแหละขาวๆนะคะ ดูดีมีสง่าอย่างนั้นนะคะ อวบๆยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ ใส่เสื้อสีเขียวด้วยเนาะนะคะ วันรับโชคอ่ะ ขอไพ่สรุปเลยแนะนำ สุดท้ายดีกว่า ขอไพ่สรุปเลยแนะนำ 2ไม้เท้า 3ไม้เท้า นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่สรุปและแนะนำนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณอยากได้ความรักที่แฮปปี้ มีความสุขเพื่อนๆนะคะ เราไม่ได้อยากอยู่ตกตรงนี้ เราไม่อยากรอใครสักคนที่ไม่มีความหวังอะไร รออยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่มีคำตอบจากเขาเลย หมอว่า9เหรียญขึ้นมา ไพ่ตรงนี้คุณเริ่ม ไพ่ในตำนานนะเนาะ ก็คือไพ่โสดสวยรวยมาก หมายถึงว่า คุณจะอยู่กับตัวเองได้ หันมาใส่ใจ หันมาโฟกัสที่ตัวเอง ความสุขของเราคือ ไม่ต้องไปพึ่งพาความสุขจากผู้อื่น เอ๊ะ ทำไมฉันต้องรอเธอ ฉันทุกข์ใจ ทำไมเธอไม่เหมือนกระตือรือร้นเลย ทำไมเราอยู่คนเดียว รออยู่ฝ่ายเดียว นับจากนี้คุณจะรักตัวเอง อยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ เพื่อนๆ คุณจะมีความสุขดี อยู่ในพื้นที่ของคุณนั่นแหละ นะคะ ถ้าโสดก็จะมีเกณฑ์คนเข้ามานะคะ คนเข้ามาที่พร้อมที่จะมั่นคง พร้อมที่จะให้ความรัก ความเติมเต็ม แต่ความรักนี้ คุณจะไม่ได้รีบร้อนนะคะ ค่อยๆดูกันไปซะมากกว่าช่วงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายราศีสิงห์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าดูดวงส่วนตัวช่วงนี้หมอไม่รับคิว แล้วถ้าท่านใดที่แชทมาหมอขออภัยด้วยถ้าไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่า หมอจะพักผ่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ สงกรานต์นะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ ไปทำบุญอยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณมากมาย ถ้าเพื่อนๆเดินทางก็ขอให้มีแต่ เดินทางโดยสวัสดิภาพเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ